สวัสดีครับ NitroOBD2 Thailand นะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนการติดตั้งตัว Super OBD2 นะครับสำหรับการติดตั้งเนี่ยไม่ยากเลยครับ มาดูที่กล่องก่อนนะครับ ตัวกล่องตัวนี้จะมีปุ่มรีเซ็ตมาให้แล้วนะครับ สามารถกดรีเซ็ตได้เลยเมื่อเราเสียบเข้ากับตัวพอร์ต OBD2 ที่รถแล้วนะครับ ดังนั้นวิธีการติดตั้งเนี่ยจะง่ายมากนะครับ ขั้นแรกนะครับ คือ ดึงกุญแจออกดับเครื่องปกตินะครับ แล้วก็ดึงกุญแจออกมาเสร็จแล้วนะครับ เอาตัวกล่องตัวเนี้ย ไปเสียบเข้ากับที่ตัวพอร์ต OBD2 ที่รถนะครับ เมื่อเสียบเสร็จแล้วเนี่ยไฟจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมเสียบไปแล้วครับ ส่วนใหญ่ตัวพอร์ต OBD2 ของรถเนี่ยจะอยู่ใต้พวงมาลัยนะครับ ตัว Honda เนี่ยจะอยู่ส่วนมากจะเป็น มุมซ้ายของรถนะครับ มุมซ้ายด้านล่างคอนโซลพวงมาลัยนะครับ ถ้าดูใต้คอนโซลก็ประมาณนี้ครับ นะครับ ตัว Honda จะอยู่ทางมุมนี้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราเสียบไปแล้วเนี่ยไฟจะติดแบบนี้นะครับ ขั้นตอนที่2ครับ เราก็เสียบกุญแจนะครับ เสียบกุญแจ ครับ แล้วก็บิดนะครับ บิดไปที่ on นะครับ ให้ไฟหน้าปัดติดแบบนี้นะครับ เพื่อ จะบิดไปที่ ACC หรือว่าที่ on ก็ได้ครับ ไม่มีผลอะไรนะครับ เพื่อให้ไฟเนี่ยมันเข้าตัวกล่องเข้าระบบเท่านั้นเองนะครับ แต่ที่ผมให้บิดไปที่ on ให้ไฟหน้าปัดขึ้นเนี่ย เพื่อจะเช็คสถานะตัวหน้าปัดเนี่ยมีไฟเตือนมีอะไรหรือเปล่าเลยนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ เราไปที่กล่องนะครับ กล่องนี้นะครับ แล้วกดตัว reset เนี่ยครับ ปุ่ม reset สีฟ้าเขียวๆเนี่ยค้างไว้5วินะครับ ตอนที่เรากดเนี่ยเหมือนเดิมครับ ไฟที่กล่องจะดับ พอ5วิเสร็จปุ๊บเราปล่อยอีกทีครับ นี่ครับ ไฟก็จะเช็คสถานะนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นะครับเสร็จแล้วก็รอให้ไฟตรงกลางนิ่งครับ ไฟตรงตัวที่เขียนว่า OBD เนี่ยนิ่งซะก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อยสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เท่านี้เองครับ การติดตั้งไม่ยากเลยครับ ตอนนี้นะครับจากที่ผมลองวิ่ง run test นะครับ อัตราเร่งเรื่องรอบต่างๆเนี่ย จะดีกว่าตัวไนโตประมาณ 15% อย่างที่เขาโฆษณานะครับ คือส่วนเรื่องอัตราเร่งอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยต้องดูระยะสักระยะหนึ่งนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ การติดตั้งไม่ยากเลยครับ